โอเคครับสวัสดีทุกคนกับผมแบทนะครับวันนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft Minecraft Survival ใช่ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้ดิเขาเรียกว่า อี พี นี้นะฮะก็จะเป็น อี พี ที่ยาวเพราะว่าผมจะอัดคลิปหนึ่งสัปดาห์ลงแค่หนึ่งคลิปนะฮะ Minecraft ซึ่งมันต้องอัดยาวอยู่แล้ว ซึ่งผมจะทำ หอคอยนี้อัด ต้องเสร็จให้ได้อะเออแต่คือตอนนี้คือผมต้องไปขุดทรายก่อนแน่นอนฮะเดี๋ยวไปตัดตอนที่เราไปขุดทรายกันเลย หายตัว โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไบโอมทะเลทรายฮะวันนี้เราก็จะไปขุดทรายแหละเออ ได้เราขุดทรายตรงไหนดีตรงนี้อ่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอาขอเอานี่ทิ้งก่อน เอากองหีบมาคือผมตอนนี้ยังไม่ได้ตีมังกรเนาะก็เลยไม่มี shulker เดี๋ยวเราขอ เอ่อ ขอขุดทรายก่อนเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่าพวกผมจะใกล้พังเพราะผมมีซ่อมแซมหรือเปล่ามีซ่อมแซมนะเดี๋ยวเราไปจัดการ monster เพื่อ เอ่อมาซ่อมอาวุธดีกว่าเนาะ โอเคมาต่อกันวันที่สองฮะวันแรกผมหยุดอัดไปก่อนเนาะก็คือ ไปทำอย่างอื่นแหละ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาขุดทรายต่อฮะคือขุดทรายก็เดี๋ยวต้องไปทำกล่องเก็บ พวกของจาก monster จาก อี พี ที่ไม่ใช่ อี พี แล้วจากตอนที่แล้วนะฮะ เออ อันนี้ก็ต้องไป เอาตัดไม้ไปทำกล่องก่อนผมไม่รู้นะว่าทรายส้มนี่มันอุ้ย มันสามารถทำเป็นไอ้อะไรนะ สามารถเผาเป็นแบบไอ้ ทรายปกติได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็คือดีเหมือนกัน โอเคฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นไอ้ภาพมุมสูงนะในการใช้ไอ้ replay mod นะฮะ ก็เป็นภาพมุมสูงที่สองเนาะ เออผมต้องผมต้องพูดหมายเลขตามท้ายด้วยเสมอเพราะว่าเดี๋ยวจำไม่ได้ฮะว่าที่เราจะต้องเอาไอ้จากอะไรนะจาก Minecraft มาลงเนี่ย render มาลงคือเราจะใช้ของอันไหนนะฮะนี่คือครั้งที่สองฮะ ไป โอเค หลังจากที่ผมไปอันนั้นนะ ไปตี monster เล็กน้อยผมก็ได้ทำการซ่อมพวกที่เรียบร้อยแล้วก็แบบ ก็ไปตี pillager ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมก็ต้องขุดทรายขุดทรายให้เสร็จในภายในวันนี้นะฮะในหมายถึงในเกมอ่ะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป ไปนอนฮะ ไปนอนในเกม เพราะว่า ถ้าไม่ไปนอน เดี๋ยวแฟนเดี๋ยว phantom เกิดคือมันจะยุ่งยากครับเพราะมันน่ารำคาญมากเลยไอ้พวกนี้ ยิ่งยิ่งไม่นอนเยอะเท่าไหร่ยิ่งเกิดเยอะขึ้นเท่านั้นอ่ะ รีบๆขุดทรายไปแล้วก็รีบไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดเราตัดไปตอนที่เราขุดทรายเสร็จกันเลยดีกว่านะเพราะเดี๋ยวมันจะช้าเกินไป เออ รีบไปเลย ตัดเลย <coughs> โอเคฮะ ก็ตอนนี้ผมได้ขุดทรายเสร็จที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ขุดจนเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะ แยบลืมไปเลยฮะว่าผมต้องเอากล่อง Ender Chest ไปด้วย ซึ่งผมไม่มีพื้นที่ใส่แล้วเอ้ย เรามีพื้นที่ใส่อยู่ มือข้างซ้ายของเราไง อืม ขุดเลย โอเค ข้างซ้ายนี่เลยฮะ ที่ผมก็ สามารถกลับไปอีกบ้านหนึ่งได้ แต่ก่อนที่เราจะกลับนะ ก็ทุกคนก็ผมขออะไรอย่างหนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วกัน เพราะว่าในอนาคตถ้าถ้าเราแบบผมสามช่องผมสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว ผมจะเอาเงินที่ได้จากการทำวิดีโอนี่แหละมา มาทำวิดีโอต่อ เพื่อแล้วก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับการแบบ ทำกิจกรรมของเกี่ยวกับการในกิจกรรมของแบบเกี่ยวกับ อัดคลิปลง YouTube นี่แหละ เออ แต่คือกิจกรรมแบบอาจจะเป็นเกมไหนเกมนั้นวะนะ มีหลายๆเกมอะ เออ เพื่อเพื่อแบบ เราแต่การแต่การที่จะเกิดไอ้กิจกรรมพวกนี้ได้คือเราต้องแบบมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้วทำถึงไอ้ สี่พัน ชั่วโมงนะฮะ ก็ตอนนี้ผมถึงแค่ แปดร้อย ชั่วโมง ซึ่งทุกคนก็อย่าดื้อเย้ย อย่าอย่าลืมดูคลิปผมจนจบด้วยนะฮะ ก็จะได้เป็นการช่วยของผมด้วย อืม อืมไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหาเรื่องกันไม่ได้ตกใจหมด ผมแม่งดักอยู่หน้าพอท่อเลย ปกติพวกนี้มันอยู่ใกล้ มันไม่อยู่ใกล้พอท่อดีกว่า เออ แน่นอนฮะ ถ้าทุกคนกดติดตามผมแล้วก็ขอบคุณกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็รีบทำให้ถึงหนึ่งพันซับไวอุ้ย อุ้ย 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 ตีแรง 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 เออ นี่ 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 หาเรื่องกันเด้อ โอ้เนื้อหมู อยากเก็บมากเลย ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเนื้อหมูชั้นดีเลยเนี่ย แต่คือเรา ภารกิจของเราคือไปเอาทรายมา โอเค รีบวิ่งไป ผมต้องรีบวิ่งไปเพราะว่าถ้าแก๊สมันเกิดขวางทางแล้วก็เราจะโซยเป็นอันดับแรกเลย เพราะเราจะตายเพราะโดน ยิงตกลาวา โอ้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย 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 โอ้ my god skeleton ดักหน้า เฮ้ย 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 โอ้โห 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 โอ้ไม่ก็ทางผมพังเป็นส่วนหนึ่งนิดนึงไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค กลับมาด้านล่าง วันนึงนะ เอ่อเราต้องหาแต่เราต้องไปนอนก่อนยึดเตียง เอ บี ซี สักเตียงหนึ่งแล้วไปนอน โอเคโอเค เดี๋ยวสิเราก็มีทรายเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็วางตรงนี้เลยกันเยอะเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะพอไหม อืม มีเผาเหล็กอยู่ นี่มีถ่านนี่มีถ่าน มีไม้นี่มีถ่าน ขอจัดสรรอะไรแป๊บนึงแล้วกันนะคุณคือจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่า มันเยี่ยมยาก มีถ่านหมดเว้ย เออนั่นก็หมดอันนั้นมองยังไม่ถึงเลยนะ โอเคแล้วถึงแค่ตรงนี้ โอเคแบ่งครึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวคาบ คาบอันเฉยเลย โอเคตอนนี้พร้อม ก็ เอ่อใส่ไปสักสแต็กหนึ่งไม่ใช่สแต็กหนึ่งแถวหนึ่งโอเค นี่อีก ไปตรงไหนนะตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้ โอเคแล้วก็นี่ นี่แบ่งครึ่งแล้วกันนะ นี่โอเค นี่สามไปสามไปแล้วอ่ะ อ่านี่สามใช้ยังใช้ยังใช้ไม่ได้ อืมอันนี้ โอเค แล้วปัญหาคือการขึ้นตรงนี้ขึ้นได้อยู่โอเคได้แล้วเนี่ย โอเค แบบ กะว่าจะทำให้มันสวยๆแต่มันใช้ไม่ได้ไงเออต้องทำแบบนี้แทนโอเคตอนนี้ก็รอมันเผากระจกมาอุ้ยเผาไวมากสามสิบห้าอันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเราตัดไปตอนที่เรามันมันเผาเสร็จกันเลยแล้วกันนะเออจะได้แบบ คลิปไม่ยาวแต่ท้ายก็ยาวอยู่ดี คือมันไม่ได้
ให้ตอน ฮะ
ลืมลืมไปว่าไม่ได้เปิดคลิปนี่หว่าเพราะแม่งเปิดคลิปไปแล้วอันนี้คือมาอัดอัดให้มันทำทำจะเสร็จอ่ะ
อ๋อ
เออจะพูดว่า โอเคอะก็ตอนนี้เราก็ทำการไอ้ขุดเผากระจกขุดเผากระจก what the fuck <laughs> คุณคุณทรายแล้วไปเผากระจกเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาก่อสร้างให้มันเสร็จใช่ไหมล่ะ เนี่ย
ขุดเผาขุดเผากระจก
ใช่หอคอยกี่ชั้นไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เออ ซอฟ ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs>
เกิดที่อะไรขึ้นใช่หรือไม่ ไม่ใช่ใช่ไหม เหี้ยหัวเราเป็นตัวร้ายเลย
<laughs>
<laughs> แล้วหัวเราะพี่อะไรเนี่ย
เพราะกูมันโง่
เจอแล้วสินะ
ไม่อยากจะเจอแต่มันก็เจอ โหลด for Windows สิบ เออ My Jenny ฉันกลับมาหาเธอแล้วแม่ยาหยี
โอเค หลังจากเมื่อกี้คือผมมาดูก่อนแล้วคือกระจกหมดนะผมก็ปล่อยให้กระจกมันเผาก่อนแล้วกันนะ คือของอะอะไรนะเป็นหนึ่งขอดูในนี้ก่อนในนี้หมดแล้ว เนี่ยนี่มีค้างอยู่น่าจะได้อีกสักประมาณนิดนึง คืออุ้ยตายมันหมดฮะ นี่กระจกหมด ผมก็เลยทำการเผากระจกอีกรอบหนึ่งไปขุดฐานมาแล้ว แล้วเรื่องไอ้นี่คือโอเคแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปทำไปด้านบนเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ต้องแบบการที่เราจะทำฟาร์มได้เราต้องมีต้องปล่อยไอ้ต้องปล่อยน้ำอะไรต้องไอ้นะเติมน้ำใช่ไหมนะเดี๋ยวผมไปเติมน้ำก่อนเติมน้ำแบบแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะโอเค อีกชั้นหนึ่งนี่ยังไม่ได้เติมโอ้โหได้ยินเสียงซอมบี้ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอใช้ไอ้อะไรนะ ไอ้มุมไอ้ชื่อว่าอะไรนะ replay mod นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเป็นไอ้ replay mod ดีกว่า จะได้แบบ เออ ไวๆนิดนึง ใช้ replay mod ก่อนเลยกันนะฮะ เชี่ยตัวตลกเลย
<chuckles> ผม ผมได้เชือกมาด้วย แล้วก็ได้อ้อยมา ขนมปัง ดิน ดาบ แล้วก็หมวก แล้วก็เกราะ <chuckles>
อันนั้นใส่เลยไอ้เหี้ย เสื้อเคียงเก็บไว้ตัวนี้
ผมขอดอกไม้ไปแล้วกัน ผมไม่อยากได้เกาะม้า นี่ปลูกแม่งนี่เลย <chuckles>
มันตาย มันรับศึกหนักมา
เฮ้ย สักคนหนึ่งลุกดิ เซฟแล้วไอ้น้อง
โอเคเชือกมือเชือกมือมีมีประโยชน์มาก
<chuckles> ไปเจอพ่อค้าพอดี
โอเค เดี๋ยวไปไปวางบล็อกต่อแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้เติมน้ำแล้วก็ไอ้ทำวางกระจกเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เราก็มีผู้เล่นใหม่นั่นก็คือไอ้พ่อมึง
อะไรวะ
กูโดนกูโดนซอมบี้ลุมโอเคกูกูเข้าใจละทางกูไม่ปลอดภัย
ใช่เลยครับพ่อคุณเล่นเกมกับผมอยู่
โอเคพ่อมึงเลย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงเอ้ย
เฮ้ยผมโดนมือปืน
ใช้วิชาเอ่อที่เรียนมาวิชาโรยตัว
คือเหี้ยอะไรกับดักอะไรวะเนี่ย
กระดาษไว้ล่อพวกซอมบี้อ่ะไอ้ซอมบี้นะนะซอมบี้วิลเลเจอร์
อ๋อผมเจออยู่ตัวหนึ่ง
ไม่เห็นน้ำที่กำลังลอยลงมาเอ้ยไหลลงมาไหม
ฝั่งไหนอะ
ได้กับดักเลย
หน้ากับดักอะยังไม่เห็นนะผมปรับภาพกากอ๋อเห็นละ
ตึมตึมตื้อตึมตึมฮิฮิ
เหี้ยอย่างเหี้ยเลยเดี๋ยวไปจับหมากันมั้งแล้วไข่ต้องทำยังไงอะผมวางไว้โง่ๆนะ
เดี๋ยวมันจะฟักเอง
อ๋องั้นผมไปหาหมาแป๊บนึง
โอเคโอเคซึ่งกูต้องไล่ไล่ปักทอดไล่เหี้ย
เชี่ย อันตรายมากอะแถวน่ะ
แถวบันไดอะไรเหี้ยแม่งโผล่มาไม่เจอคลิปปง creeper เจอเหี้ยอะไรเพี้ยไปหมดเลย
<laughs> ไหนดูสิจี้ต้นซากุระ
ปลูกไว้ตรงบ้านเลย
สวยดีสวยดี
นายก็คิดโรเจอร์เชื่อฉัน
เฮ้ยทำไมต้นเฮี้ยนี่ไม่ยอมโตอ่ะไอ้เฮี้ยทุบก่อนกูเสียเยอะเกินไป
ฮาคิราชัน
เฮ้ย กระ กระดูกกู
กระดูกหมดตัวแล้วไอ้เหี้ยถอดใส่ถอดทำเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โตแล้วเหรอ
โอเค เอ้ยสวย
กี้ไปว่าเราต้องขุดดินเพิ่มว่ะรู้สึกดินเนี่ยน่าจะไม่พอ
ที่วางให้อ่ะนะ
รู้สึก อืมมันน่าจะไม่พอ
นี่ไง
ไหน
นี่นะน่ะ แล้วแล้วนี่ไม่พอเหรอนายจาน
ไม่พอมันกี่ชั้นน่ะ
ไอ้ชั้นไอ้ข้างบนอ่ะนะ
เออมันไม่พอมันไม่ครบทุกชั้นน่ะ
นี่นี่อีก ตรงนี้ยังยังเหลืออีกอ่ะ ไม่พอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขุดให้
พวกไอ้จอบที่กูขุดแม่งก็ใกล้พังอะไรเหี้ย
เฝ้าเฝ้าบ้านก่อนลูก
แล้วปัญหาคือก็จะเอาท็อตเพียวๆแปะไว้เลยนะ ตรงไฟนะ
ไม่ ไม่ไม่แน่ใจฮะ
แล้วก็แปะแบบอันนี้ไปก่อนแล้วนะ
ก็แค่แปะๆไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูข้างบนฮะ
สงครามโลกแน่สัตว์
แน่นอน ปลูก <laughs> ปลูกต้นซากุระ
แล้วปลูกทำไมด้านบนนี้
ไม่ได้ปลูก
ปักท็อตแล้วหวังว่า monster จะไม่เกิดอะ หอคอยเราก็ วางชั้นวางพวกนี้เสร็จแล้วอ่ะน่าจะจบที่แล้วเดี๋ยวไอ้พวก sugar cane เอามาวางหลังไมค์ดีไหม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินอ่ะ
ได้อยู่ จูก็เขียนไว้วางหลังไม้อะดีแล้ว
เออ โอเคเดี๋ยวจบคลิปก่อนไหม เออไม่ไม่แบบพระเอกมาตอนท้ายไอ้สัตว์
พระเอกมาตอนท้าย
เดี๋ยวต้องขยายไอ้ที่ทางเดินด้วยอ่ะเพราะว่าทางเดินไม่แคบเกินเดี๋ยวไม่ตกตาย
จริงเมื่อกี้ตกไปรอบหนึ่ง
ลงมาปิดคลิปด้านล่างได้ไหม
ด้านล่างอะแป๊บหนึ่ง ผมขึ้นจะสุดแล้วไง
เอ่อ
ว่านี่ไงสุดแล้ว ไอ้เคี้ยสูงว่ะอยู่ทางไหนวะ โอ้ย
<laughs> โอเค เจ็บไหม
ปิด เป็นจุดปิดคลิปที่ดีมาก
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขอจบคลิปกันเลยแล้วกันนะ คนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ผมพยายามตัดให้มันเร็วที่สุดและสนุกที่สุดนะฮะ เนี่ยเดี๋ยว sugar cane ผมจะไอไว้ทำหลังใหม่ แล้วก็ อี พี หน้าผมจะพวกผมจะไปทำฟาร์มแกะกันนะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มฟาร์มฟาร์มแกะตรงไหน เดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนเนาะ ที่มันทำง่ายๆที่สุดอะ โอเคฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า bye สิครับ โย เจอกัน หอคอยกูสูงเกินนะเนี่ย